อ๋อ
น้ำมันหุ่นยนต์น้ำมัน
อ๋อ
แต่
ขอฟันหนึ่งทีได้ไหม
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ยืนข้างรถ ไอ้เหี้ย
Surprise motherfucker.
นี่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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่มีแท็กยังไม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีแท็กเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งเข้ามาผมเพิ่งเข้ามาผมยังไม่มีแท็กเดี๋ยวก่อน
ไม่มีแท็กไหม
ไม่มีแท็กไม่มีแท็ก
เอาดิเอาดิ
ไม่มีแท็กยัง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 ไม่มีแท็กเดี๋ยวก่อนจะมึงทำอะไรผม ผมยังไม่มีแท็ก
ให้เก็บแท็กก่อนเปล่าอย่าเพิ่งให้หยิบแท็กก่อนไหม
ผมยังไม่มีแท็กอย่าเพิ่งทำอะไรผมอย่าเพิ่งทำอะไรผม อย่าเพิ่งทำอะไรผมผมยังไม่มีแท็กครับ
เฮ้ยแยกแยกก่อนไหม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 
อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลยผมยังไม่มีแท็กอย่าเพิ่งทำอะไรผมนะ
ผมกูลงรถจังเลยจัดเย็ดเป็ด
โอ้โห
ยิงยิงพี่เขาหัวกันแล้วพี่เขาหัวกันแล้ว
ไม่พังนะครับไม่พัง โอ้โอ้โหแหลกโอ้โหแหลกโอ้โหสามศูนย์เก้าศูนย์ก็เอาไม่อยู่โอ้โหไอ้เหี้ยมาดิตัด
พี่เป้ขึ้นมาพี่เป้ขึ้นมาพี่เป้ขึ้นมา
มาดิ มาดิวะ มาดิวะมาดิวะมาดิวะมาดิผู้หญิงกูไม่สนกูเอาหมดผู้หญิงกูเอาหมด
ดูไว้ฟอร์วอร์ดที่มึงเข้ากันจ้ะมึงดูกันสักที่ไม่เคยคุ้มพูดกับโลลูกมันแกงบัวอย่างต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าว
มาเป็นที่อะไรไม่มีเพลง
เก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นดูไว้ฟอร์วอร์ดที่มึงเข้ากันจ้ะมึงดูกันสักที่นี่ไม่เคยคุ้มพูดกับโลลูกมันแกงบัวอย่างต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวควักปืนยิงมึงดับอ่อนๆให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นอย่าให้เฮียหลงมันขึ้นเสียงกูสอนพวกมึงเสือกเถียงพอจะจะสตีบางเทนพวกมึงกระจอกจิบกระเด็นว้าวตียันเช้าแล้วพวกกูไม่เพี้ยมึงที่หายไปมานอนเกียร์ที่หาเงินแล้วก็สับกระส่ายดูไว้พวกกูก็ไม่แบ่งเป็นไฟไหลกูอยากเชื่อของจริงไอ้สัตว์ที่ไม่ใช่พวกตัวตลกไอ้เว้ยตีนจะเสียไม่ได้ขมในเพลงวันสนามไม่อยู่ในเกมจะเฟียแล้วพวกกูมองแล้วไม่ได้เสียกระดาษวิ่งเดี๋ยวสับสนไม่ออกไปปืนจะกระหม่อมมันจะรู้หลังหัวเฉยเฉยเมียมึงก็อยากได้เป็นผัวไอ้เว้ย
สัตว์เอ้ย
ใจโพแล้วบอกเออใจโพแล้วบอกรออยู่รออยู่
ไม่ไม่เฉยพอแล้วขึ้นชักชักอาวุธใหม่ด้วยครับ
นี่ลืมกระจกนะ
อ๋อปืนปืนมันฟักบนรถได้นี่หว่า
เฮ้ยของไอ้เปรมชัยมัน จี ดี บี หนึ่งเหรอวะคนดู
ผมขอเอาไปไว้ก่อนนะพี่
โอ้อุ่นใจขึ้นเยอะ
ไอ้จ๊อก
ว่าไงครับ
เก็บให้เพื่อนด้วยนะมึง
ไอ้พี่บังอ่ะตามแทงให้ทันผมละกัน
โอเค
หมายถึงตามช่วยผมไม่ทันชิบหายชอบหนีผมตลอดเลย
บางคอยห้ามด้วยได้สัตว์
เออกูห้ามมันเอง
ไม่ดอกนึงเต็มเต็มเลย
อย่าหลุดนะ
ใช่
พร้อมยังพร้อมยัง
แกงเราไม่โคตรรวยเลยว่ะแม่งขับรถ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งไม่ได้ตั้งตัวเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ไปดูวงไปดูวง แต่ยังไม่ได้บอกว่าโพสต์ทวิตว่าพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปั๊มเดี๋ยวเพิ่งปั๊มอย่าปั๊มอย่าปั๊ม
เข้าเลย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  เข้าเลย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 
รถกูพัง
เฮ้ยไปโคตรเดือดเลยว่ะพี่บัง
โจ๊กดูโจ๊กจะออกมา
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าอย่าไปอย่าไปแล้วเข้าสีน้ำเงินใช่ไหม
คันยังไม่ลงเลย คันยังไม่ลงเลย
ใจเย็น หลบอยู่มีหลบอยู่มีหลบอยู่เห็นปะ
เห็นแล้ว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 
โจ๊กดูเพื่อน
รถจะพังรถจะพังนี่นี่นี่มันต้องลงต้องลงกับเพื่อนรถเราจะพังแล้วพี่บังเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะ
เฮ้ยดูหลังได้โจ๊กระวังหลัง
เฮ้ยโฟกัสข้างหน้าก่อน
ลงรถไม่ได้โอ้ my god
ลง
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 จกหมูอุ้มหน่อยได้ไหม
เฮ้ยตัวโดนตัวโดนตัวโดนเจ็บทักตัวตาย
แป๊บนึงสิริแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
รถบักรถบัก
มาช่วยผมหน่อยได้ป่ะคนนึง
รถแม่งโคตรบักเลยโอ้ my god
ปั๊มดิปั๊ม painkiller ดิไอ้สัตว์
เอาดิตัวเดียวตัวเดียวหลุดมา
ปั๊ม painkiller เร็วๆกดไปแล้ว
ไม่ใช่
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
สิริสิริออกมาสิริออกมา
ออกไม่ได้
เนี่ยอุ้มแล้วกดอุ้มแล้วกดอุ้มแล้ว
แม่งหน่วงจัดอะ
กดไม่ได้กดไม่ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เจช่วยยิงหน่อย
โอ้ my god เอออุ้มก่อนทีนึงได้ไหมก่อนฟัน อุ้มก่อนอุ้มก่อนตัวบั๊ก
ไม่ได้ครับ
ขอโทษ
ลบลบ
ไปเลยไปเลยออกเลยออกเลย
นี่เราบอกไม่นี่เราบอก
มืดมืดอุ้มก่อนตัวบั๊ก
มาดิมาดิ
มึงจำลงมามึงตีน
เร็วสิริ
มาดิ
ลงมึงจำลงมาไอ้สัตว์ ลง
จัดไป
มึงจำลงมา
อย่าไปเอา
ลงมึงจำลงมาไอ้สัตว์
กูเตะโยกูเตะโย
ถ้าตำรวจไม่จับมือใส่แม่งไปเลยถ้าตำรวจมันไม่จับมือใส่แม่งไปเลย
โจ๊ก
แล้วกูไปกดปั๊มเขาทำไมวะเนี่ย
ชนให้พัง
เฮ้ยหัวหมีออกเฮ้ย
ชนให้พังชนให้พัง
แยกย้ายด้วยครับคนแยกย้ายด้วยครับ พี่ตำรวจช่วยผมด้วยพี่ตำรวจช่วยผมด้วยครับพี่ตำอ้าพี่ตำรวจช่วยผมด้วยครับ พี่ตำรวจช่วยผมด้วยครับ วู้ แค่ dog tag ก็พอเว้ย เอาเอาผมใส่รถเลยครับผมใส่รถเลยสุดยอดต้องอย่างนี้ เอ้ยเราเล่นใช้สมองเว้ยไม่ได้ใช้กำลังเข้าใจปะ เยี่ยมึงเอากันบนตึกเลยเหรอวะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะเรียบร้อยรถติด เฮ้ยกูเชื่อมึงเลยว่ะไอ้โจ้ไอ้ควาย อุ้ยขวานขวานเหรอไอ้สัตว์ขวานเหรอ โอ้ยขวานเหรอขวานเหรอมึง จักรจีจักรจีอะเปล่า ชิบหายแล้วไอ้โจ๊ก ชิบหายแล้วไอ้โจ๊ก นั่นใครอะ นั่นใครอะใครอยู่บนรถอะ
เบบเอง
นี่ชนรถข้างล่างขนาดได้เปล่ารถติดรถติดในร่องอะ
ไม่โจ๊กตีเพื่อนเบบ
อ๋อพี่ตำรวจมา พี่ตำรวจมาพี่อ๋อโอเคลงลง แล้วรถกูติดกูทำไงเนี่ย พี่ตำรวจพี่ตำรวจชนรถให้หน่อยได้ไหมรถติดในร่องนะ อาชิบหายโอ้โหเป็นตำรวจจริงก็ปั่นเนี่ยเฮ้ย เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถผมรอดแล้วรถผมรอดแล้ว
ขึ้นรถแล้วไปโจ๊กน้องขึ้นรถแล้วไปน้องไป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 โจ๊กไป
เฮ้ยรถใครอะเก็บใส่รถก่อนไหมของเขาอะสองอันอะ
มาดิ
ใครมีแท็กฝั่ง
เลขสามเลขสาม
รถกูรถกูอันนี้รถกู
เก็บใส่รถกูต้องเก็บใส่รถ โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แล้วเป็นไปเลย เป็นมาอยู่คันกูใส่ไปเลย
เออใส่แล้ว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 
ค่อยรวมนะค่อยรวมนะไป
สายขับจากตำรวจไอ้สัส
โอ้ยหูจะแตก
ทำอะไรมึงไม่รำคาญกูก็ไม่รำคาญมึงไม่รำคาญกูก็ไม่รำคาญไอ้ยก มึงไม่รำคาญกูฟังได้อะไอ้ทั้งทั้งวันอะสี่ชั่วโมงกูให้มึงอะบีบแต่มาดิไอ้ดิมึงกับกูอะมาใครจะใครจะเมื่อยไอ้สัตว์ยืนเฉย
แต่มันค้างกันนะ
ไปอีกไปอีกไป
ฉันเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติ
อ๋อ
อ๋อ
แต่
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ยืนข้างรถ ไอ้เหี้ย
มันเป็นแผนมันเป็นแผน งอนี่คือแบบว่าดึงความสนใจนิดหน่อย
A few moments later.
จังหวัดฉางนะ
ลงลงลง
นี่นี่
ลงไปลุมนะ สวยสวยตายแน่ตายแน่นี่ตายแน่
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคน
ไม่ตายเว้ย ไม่ลุม
ไม่ตายไม่ตาย เอาละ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 
เย็นแป๊บกูรอเวลานี้มานานแล้วกูรอเวลานี้มานานแล้ว
สร้างแล้วสร้างแล้ว
เอาดิ
โอ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยจ้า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  โอ้โหโดนไหน
ไอ้สัตว์เลยใครยิงลบวะ
เมื่อกี้เพื่อนยิงกูหล่นรถเฉยเลย
เบานะเบาใจเย็น
โอ้โห โคโดไอเมอร์ตีเซเล่
ใจเย็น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 
ปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มได้พี่ปั๊มได้
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่าลืมล้วงนะครับอย่าลืมล้วงนะครับ ล้วงให้หมด
แดกอะไรกูแดกข้าวอะไรตอนนี้เนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
เอาไอ้ จะเขาหนีปล่อยไปเลย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หนีครับพี่เกียร์ไป ด้วย
พี่ตำรวจพี่ตำรวจผมผมกินข้าวอยู่ครับผมกินข้าวอยู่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 ครับผมกินข้าวอยู่นะผมกินข้าวอยู่นะ เนี่ยผมกินข้าวอยู่ผมกินข้าวอยู่นะ
ครับขึ้นรถหนีเลย
ไม่แค่ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหกหมดเลย
เดี๋ยวข้าวหกหมดเลย
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ผมกินข้าวอยู่ผมกินข้าวอยู่พี่ตำรวจไม่จับ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
บอกจะขึ้นรถทำไมไอ้โจพูด
ขึ้นรถ
กินข้าวอยู่แป๊บนึงกินข้าวอยู่จะเสร็จแล้วกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
นี่ไงเดี๋ยวไงนี่ไงใจเย็นใจเย็น
ขอขอศพบังครับขอศพไอ้นั่นเออตีไปเลย
ขึ้นรถไอ้ตัด แล้วใครจะขับบ้าง
ไอ้ชมโดนล็อก
ขึ้นรถอยู่ขึ้นรถอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เลยบอกเลย
หนีไปก็ไปเลยครับถ้าหนีไปก็ไป
ก็ไล่จับเลย
ออกครับออก
ออกแล้วออกเลยออกเลย
ได้ครับบอก
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดไอ้ติดไม่ติด
แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
รู้สึกว่าแม่งจะรั่ววะ
ขึ้น
เฮ้ยกูติดนะรถ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
เอาขึ้นรถดิเฮ้ยเออ
ไปไปไป
ไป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 
เนี่ยบีซีเต็มเลยเนี่ย
นี่ไงใครขึ้นรถเร็ว นี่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 พี่แจกหมดเหรออันนี้พี่แจกหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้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 
แบ็คแบ็คขึ้นรถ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 
ไม่มันมีมันมีคนไม่มี
แบ็คขึ้นรถแบ็คขึ้นรถ
เล่นเลยเล่นเลย
เอาเล่นเลยก็มาเนี่ยไอ้สัตว์
ดูไว้ forward ให้มึงห้าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้ม
ระวังพี่ชมพู่โอ้โห
ต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาควักปืนยิงมึงดับ
นะ
ให้น้อง
ว้าว
เก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นดูไว้ forward ให้มึงห้าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพูดกับโลลูกแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าว
ขวากูก้มหมดแล้วกูก้มหมดแล้วก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อน
แต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นอย่าให้ยินหลงมันขึ้นเสียงกูสอนพวกมึงเสียง
โอ้ยโอ้ย
พวกมึงกระจอก
โอ้ยโอ้ยจุกโอ้ยโอ้ย ก้มเดไอ้โจ๊กก้มเดไอ้โจ๊กก้มเด
กูอยากแค่ของจริงไอ้สัตว์ที่ไม่ใช่พวกตัวตลกไอ้เว้ยตีนจะเสียไม่ได้ขบไม่เพลงวาสนา
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองไม่ไปปืนจะกระหมับมันจะรู้หลังหัวเชื่อเชื่อเมียมึงก็อยากได้ผัวอะไรเว้ย
เอาอยู่เอามันใช้ตอนตายอ่ะ
แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ
ไอ้โจปั๊ม
ตายแล้วพี่ชมตายแล้วพี่ชมตายแล้ว
เองมึงนะกูให้แค่เนี้ยฟังนะ ดูไว้ forward ให้ข้าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพูดกับโลกแกบอกยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาควักปืนมึงดับอ่อนๆให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูตอนที่ปืนพี่มันลั่นดูไว้ forward ให้ข้าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพูดกับโลลูกเป็นแกงพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาควักปืนมึงดับอ่อนๆให้น้องกูไม่ใช่สนับ
แม่งหน่วงไอ้สัตว์
หลังแต่ไม่เก่งกับกูตอนที่ปืนพี่มันลั่น